ว่านี้ไม่ทันกูยกล้อใส่เลยแล้วกันนะตอนนี้กูยกเอาดิมามาได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะเราก็ห่างหายกันไปนานในการรีวิวรถนะครับผมก็ประมาณห้าวันเลยนะทุกคนโอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะตอนนี้ผมก็มาอยู่ในเกม G T A V และผมก็อูหวานั่นเองนะทุกคนนะโอเคก็รถในวันนี้นั้นท่านผู้ชมนะที่ผมจะมารีวิวนั่นเองนะก็จะเป็นรถ เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไม่ใช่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 หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนั่นเองนะทุกคนนะโอ้โหผมติด เวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซะแบบจะพูด เค อาร์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แล้วทุกคนเอออันนี้มันจะเป็นรถของคนไทยทำนะทุกคนนะซึ่งมันจะเป็นรถของตัว เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะทุกคนนะซึ่งการดีไซน์หรือว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยผมชอบมากเลยนะทุกคนนะคือมันละเอียดละเอียดดีนะทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าละเอียดดีแล้วก็มันไม่มันไม่กระดูกอะทุกคนจริงๆรถ เค อาร์ มันก็ไม่กระดูกนะทุกคนนะถ้าให้ดูจากรถชีวิตจริงเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูกันแล้วกันนะนี่เลยฮะใช่ดูจากในรถชีวิตจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้กระดูกนะทุกคนนะมันคล้ายๆออกแนวบิ๊กไบค์ไหมทุกคนผมมองอย่างนั้นนะผมมองแบบมันออกแนวบิ๊กไบค์นะเพราะว่าดูดิถังน้ำมันมันอยู่ข้างบนนะถังน้ำมันมันค่อนข้างใหญ่ทุกคนเออแล้วก็ตัวเครื่องมันแล้วก็แบบเฟรมรถอะไรต่างๆนานาเนี่ยมันคล้ายๆบิ๊กไบค์มากเลยทุกคนอ่าส่วน mod ตัวนี้นะใครถ้าอยากถ้าใครอยากได้เนี่ยไม่ต้องไปติดต่อเหมือนคนนั้นแล้วนะทุกคนนะตัวเนี้ยเขามีให้ดาวน์โหลดฟรีทุกคนโอเคผมก็จะให้ลิงก์ตัวรถ เค อาร์ นี้ไปเลยนะทุกคนนะสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยมันเป็นไฟล์ ดี แอล ซี นะทุกคนนะซึ่งการลงมันก็ง่ายมากๆเลยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูหน้าปัดของคันนี้กันเลยดีกว่านะทุกคนนะนี่มีอันนี้ด้วยนะดูฮะเป็นแบบสายระโยงระยางเต็มไปหมดมีน้ำมันเบรกด้วยฮะทุกคนดูดิเออแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเข็มไมล์มันขยับหรือเปล่าเพราะว่าผมลงมาผมยังไม่ได้ดูทุกคนเออผมแค่ขี่ออกมาจากบ้านไอ้ไอ้แฟรงกินแล้วก็ออกมาจอดตรงนี้แค่นั้นแหละทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูดูโดยรวมของคันนี้กันเลยดีกว่านะคันนี้จะเป็นแม็กเป็นล้อเป็นเขาเรียกอะไรเป็นซี่เหรอเออเป็นซี่แล้วก็ล้อขอบล้อจะเป็นสีทองนะทุกคนนะตรงนี้ก็เหมือนกันเนาะก็มีจานเบรกมีผ้าเบรกอะไรต่างๆนานามี arm แล้วก็ท่อค่อนข้างที่จะเป็นไทเทหรือเปล่าวะเนี่ยเออท่อใช่ไหมผมพูดผิดพูดถูกอะไรขออภัยด้วยนะทุกคนนะผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องรถสักเท่าไหร่นะทุกคนโอเคนี่ประมาณนี้เลยนะสำหรับรถคันนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูในมุมมองในการขับขี่กันเลยดีกว่านะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูมุมมองในการข้ามก่อนนะทุกคนนะข้ามคือแบบเป็นการควบนั่นเองนะทุกคนนะโอเคก็เสียงรถเนี่ยผมใช้เป็นเสียงของพี่คนนั้นนะทุกคนนะที่ผมได้ไปเอารถของพี่แกมานะทุกคนนะเพราะว่า ผมหาเสียงไม่ได้จากที่ไหนแล้วทุกคนที่มันแบบเข้าๆกับพวก เค อาร์ รถของเมืองไทยอะไรประมาณเนี้ยเออผมหาไม่ได้ผมก็เลยนำเสียงของพี่แกมานะทุกคนนะถ้าใครอยากได้เสียงของพี่แกนะก็เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์พี่แกเหมือนเดิมนะทุกคนไปติดต่อหรือว่าไปสอบถามพี่แกเอาก็แล้วกันนะทุกคนนะผมไม่อยากจะให้โจ้งๆนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะการว่าไปเอาลิขสิทธิ์เขามานะทุกคนนะโอเคนะทุกคนโอเคในมุมมองที่เราขึ้นขับนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะอืมเราหมอบได้ไหม เหมือนเหมือนมันจะหมอบไม่ได้หรือเปล่าถ้าเป็นแบบนี้มันจะขึ้นโทรศัพท์ขึ้นมาโอเคนี่ผมผมว่าผมชอบมากเลยนะสำหรับรถ เค อาร์ นะทุกคนนะดูดิฮะยกล้อแบบมันได้เลยทุกคนดูดิโอ้โห แล้วแบบยิ่งเสียงรถแบบนี้ยิ่งทำให้มันแบบประเทศไทยอ่ะทุกคนเออ เออนั่นแหละประเทศไทยแบบแบบไทยจริงๆเลยอะทุกคนไอชิบหายดูดิแล้วเสียงรถแม่งโคตรให้อะทุกคนแล้วก็รถสไตล์ในแบบไทยๆ เค อาร์ อะไรแบบนี้รถแต่งของวัยรุ่นอะไรต่างๆนานาดูดิทุกคนมีโช้คข้างในด้วยฮะโช้คแดงด้วยนะโอ้โหอย่างเฟี้ยวฮะดูดิฮะโอ้โหเอาจัดทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเดิมๆนะทุกคนนะสำหรับรถคันนี้ว่าเดิมๆมันจะแรงแค่ไหนนะทุกคนอันนี้ผมไม่รู้นะอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึงแป้นพิมพ์กูเป็นไรวะเนี่ยกดเลี้ยวไม่ได้ชิบหายมันจะพังหรือเปล่าวะโอเคขี่มาเหมือนจะมีแค่ สี่เกียร์เอ้ยไม่ใช่วะมีห้าเกียร์วะทุกคนเฮ้ยเอาอยู่นะถ้าเราไปขี่ทางตรงจริงๆเนี่ยมันน่าจะแปดร้อยหกสิบนะทุกคนนะเดิมๆนะเดิมๆนะเดิมๆก็แรงนะผมบอกไว้เลยฮะเออแต่ว่าถ้าสำหรับในเกมเนี่ยไม่แรงนะแต่สำหรับชีวิตจริงเนี่ยกูว่ามึงปิวอะ <laughs> เอ้ยกูโดดไปเลยแล้วกันจะเป็นอะไรไหมนี่กูตายด้วยชิบหายดีนะยังไม่แต่งเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วตรงนี้เลยดีกว่าเนาะเพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันจะเป็นทางตรงสุดละเฮ้ยไม่ไม่ดิเราต้องไปประลองตรงนี้เว้ยเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นทางแข่งรถเราใช่ไหมมันจะมีเป็นสะพานเว้ยเราต้องไปลองตรงนี้มันถึงจะได้รู้ดำรู้แดงเลยทุกคน โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองตรงนี้เลยดีกว่าถ้าเราลงไปข้างล่างก็จะไปแข่งรถนะทุกคนฟืบโอเค มาอยู่เลนเขาทำไมวะเนี่ยผมขออยู่เลนกลางนี่เลยแล้วกันนะมันถึงจะไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะทุกคน โอเคประมาณนี้เดี๋ยวมาลองดูนะทุกคนนะว่าเดิมๆเนี่ยมันจะให้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่นะทุกคนโอเคมา three two one let's go ไปแล้วผมจะว่านี้ เค อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบความเร็วจะอยู่ที่เท่าไหร่เอาไหมบิ๊กไบค์คันนี้เอาไหมเอาไหมบิ๊กไบค์คันนี้โอ้โหแซงบิ๊กไบค์ทุกคนเอาดิเอาดิเกียร์สี่อยู่ที่ร้อยน่าจะร้อยห้าสิบทุกคนใช่ร้อยห้าสิบเกียร์ห้าไหมเกียร์ห้าไหมเฮ้ยเกียร์สี่โอ้โหเกียร์สี่เกือบร้อยหกสิบเลยทุกคนแล้วเกียร์ห้าล่ะเกียร์ห้ามันจะพุ่งขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนมาดูฮะมาดูกันนะเฮ้ยตอนนี้มันเข้าอุโมงค์ทุกคนเข็มไมล์มันหายฮะมันเป็นปกติแหละทุกคนเออโอเคเกียร์ห้าอยู่ที่ประมาณผมว่าตันอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบสองไหมทุกคนโดยประมาณนะเออโดยประมาณน่าจะร้อยเจ็ดสิบสองเพราะมันเป็นทาง ทางชันขึ้นแล้วมันน่าจะความเร็วไม่น่าจะขึ้นแล้วทุกคน เออแต่โดยรวมๆแล้วทุกคนนั้นเดิมๆของรถ เค อาร์ คันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบไม่ดิร้อยเจ็ดสิบสองเออร้อยเจ็ดสิบสองแต่ถ้ายกล้อนี่เร็วแน่นอนนะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ <laughs> เนี่ยมันจะใส่เขาแล้วทีนี้โอเคไปเดี๋ยวเราไปให้ช่างอั๋นกันเลยดีกว่านะทุกคนนะช่างอั๋น modify รถคันนี้ให้เรานะทุกคนนะว่า มันจะแต่งได้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจนะทุกคนอู้สองร้อยเลยเหรอวะ ยกล้อนี่เร็วมากทุกคนดูดิทะลุไปสองร้อยเลยฮะ มัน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 เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วทุกคนถ้าเกิดมอไซค์ยกล้อเนี่ยความเร็วมันจะพุ่งปี๊ดเลยทุกคนอ่าโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ที่ร้านแต่งรถกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้มันจะแต่งได้หรือเปล่านะฮะว่าร้านนี้เราไม่ค่อยได้มานะผมว่าแถวนี้เห็นไหม เราไม่ค่อยได้มาแต่งรถอะไรแถวนี้เลยเดี๋ยวลองมาหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนมาดูดีว่ามันแต่งรถอะไรได้บ้างนะทุกคนนะ ฟรีฮะโอ้สิบห้าชิ้นอยู่นะเห็นอย่างนี้ก็สิบห้าชิ้นอยู่นะเฮ้ยทำไมมันขึ้นฟรีปะ เอออาช่างมันละกันนะโอเคใส่ไฟไปฮะไฟซีนอนแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้นะทุกคนโอเคใส่ใส่ไปโอเคอันนี้คืออะไรเฮ้ย มันเปลี่ยนได้ด้วยทุกคนดูดิ เฮ้ยเฮ้ยเอาดีมันเปลี่ยนสีได้แต่ว่าผมชอบสีเขียวนะ สีเขียวมันมันดูโอเคไหมหรือว่าสีนี้ดีวะ เออเดี๋ยวนะลองดูก่อน เออเอาแบบนี้ดีกว่ามันถึงจะดูแบบ รถแต่งดีนะทุกคนเอออันนี้แหละคืออะไรว้าวเปลี่ยนท่อได้ด้วยไม่ใส่ท่อด้วยเหมือนกันแบบว่าแบบยังไงล่ะคือมันเป็นท่อสดเลยทุกคนกับเปลี่ยนท่อตัวนี้มันเปลี่ยนเหมือนจะเปลี่ยนสีเปล่าเออผมว่าสีเดิมเนี่ยดีแล้วแล้วตรงนี้ล่ะอันนี้มันเปลี่ยนอะไรวะเนี่ย มันน่าจะไม่รู้ว่ะทุกคนเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้ช่างมันฮะอันนี้เสียงแต่ไม่เปลี่ยนเสียงแสงไฟโอเคเป็นไฟซีนอนฮะโอเคตรงนี้ล่ะป้ายทะเบียนนะเออโอเคช่างมันแล้วตัวนี้เอ้ยมันเหมือนจะเปลี่ยนเครื่องหรือเปล่าวะใช่ไหม อ๋อเปิดแบบอันนี้มันเหมือนจะเป็นโครงเหล็กนะทุกคนนะพอเอานี้ออกมันจะไม่มีโครงเหล็กโอเคใส่ไปฮะตัวนี้ล่ะเฮ้ยใส่โซ่ว่ะเอาที่ผ่านมา เอาชิบหายแล้วที่ผ่านมากูขี่ไม่มีโซ่ใช่ไหม เออทุกคนที่ผ่านมากูขี่ไม่มีโซ่ว่ะชิบหายขี่ได้ไงวะเนี่ย <laughs> เออโอเคใส่ไปฮะโอเคใส่ไปแล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็นล้อนะล้อเปลี่ยนได้ไหม เฮ้ยล้อเปลี่ยนได้ว่ะแต่ว่า ผมไม่เปลี่ยนแล้วกันเนาะเอาเป็นล้อเดิมมาเลยดีกว่าล้อเดิมจากของมันเลยดีกว่านะทุกคนโอเคใส่ไปแล้วก็ควันดำนะโอเค อ่าหมดแล้วทุกคนโอเคก็ถือว่าแต่งได้อยู่นะทุกคนนะ ถือว่าไม่ได้แย่นะทุกคนโอ้โหดูดิแต่งมาให้มันดูโล่งมันดูสวยไปอีกแบบนะทุกคนนะมาดูความเร็วดิความเร็วมันจะอุ้ยความเร็วเพิ่มขึ้นแน่นอนทุกคนแบบสัมผัสได้ใน แป๊บเดียวเลยทุกคนโอเคมาเดี๋ยวเรามาลองรถตรงนี้ ผมจะไม่มาแข่งนะตรงนี้เพราะว่าเรามาแข่งค่อนข้างบ่อยแล้วสนามนี้นะทุกคน โอเคมาเดี๋ยวฮะอ๋อผมลืมว่าผมลง มอดสนามแข่งชิบหาย <laughs> กูลืมเลยโอเคไม่เป็นไร มางั้นเรามาประลองเลยดีกว่านะทุกคน โอเค ปึ๊บโอเคมาที่ two one let's go ไปแล้วครับผมจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนเกียร์สามพุ่งเกียร์สี่ขึ้นไปอยู่ที่ร้อยโอ้โหร้อยหกสิบทุกคนเกียร์ห้าพุ่งอยู่ทุกคน สองร้อยได้ไหมสองร้อยได้ไหมอุ้ยเกียร์หกได้อู้สองร้อยทุกคนผมว่าน่าจะขึ้นสองร้อยนะ เฮ้ยสองร้อยอยู่นะทุกคนนะแต่ว่าทางมัน ทางมันตันก่อนทุกคนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย คืออะไรเนี่ย กูตกใจหมดชิบหายอ๋อมันเป็นจุดที่ชะลอความเร็วนะทุกคนนะโอเคมาเอาใหม่ทุกคนไปแล้วผมเกียร์สี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบ up ทุกคนเกียร์ห้าอยู่ที่ร้อยแปดสิบ up ไหม up ทุกคน up โอ้โห น่าจะสองร้อยได้ทุกคน สองร้อยขึ้นสองร้อยขึ้นแน่นอน อุ้ยมีถึงเกียร์เจ็ดด้วยว่ะทุกคนว้าวเอาเรื่องอยู่นะ เค อาร์ คันนี้ ใครที่แบบสายชอบรถแต่งแบบแนวนี้ผมบอกไปเลยนะว่าตอบโจทย์มากทุกคนโอเคงั้นกูยกล้อใส่เลยแล้วกันความเร็วยิ่งจะเพิ่มฮะดูดิโอ้โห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 สองร้อยแน่นอนโอ้โหสองร้อยเปิดทุกคนสองร้อยเปิดนะสองร้อยเปิดสองร้อยเปิดโอ้โหสองร้อยครึ่งทุกคนสองร้อยครึ่งอะไรวะเนี่ยเอ้ยโอเคมีที่เบรกให้อยู่ทุกคน ถือว่ายังดีอยู่ฮะเอออุ้ยเอาเรื่องอยู่ทุกคนมาเดี๋ยวผมมาลองแข่งสนามนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันมีเป็นสนามให้เราเลยทุกคนก็ถือว่าดีมากเลยนะทุกคนมันไม่ใช่ที่ขึ้นเครื่องบินละล่าสุดตอนเนี้ยมันไม่ใช่ที่ขึ้นเครื่องบินละมันเป็นสนามแข่งละตอนเนี้ยมันจะทับกับตัว แข่งรถผมหรือเปล่าวะเนี่ยมันจะทับไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ไม่น่าจะทับหรอกมั้งเอออ๋อมันก็เออมันก็มันมันมันก็ได้อยู่ทุกคนเออได้อยู่ได้อยู่ โอเคถือว่าได้อยู่ทุกคนมาเดี๋ยวเรารอนะทุกคนนะรอรอคู่แข่งก่อนทุกคนเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งเริ่มนะทุกคนนะเรายังไม่มีใครเข้ามาเลยฮะโอ้ล่าสุดมีรถสิบล้อมาด้วยทุกคนใช่ไหมสองสี่หกรถหกล้อนี่หว่าไม่ใช่รถสิบล้อ ผมบอกไปเลยนะเห็นแบบนี้เนี่ยโคตรเร็วผมบอกเลยรถเราไม่น่าทันทุกคนมาเฮ้ยถึงคิวเราเลยว่ะทุกคนโอเคถือว่าดีอยู่ฮะ มาเลยมาเลยมาเลย มีสนามแข่งให้อย่างดีฮะมาพร้อมพร้อมมาไหนผมได้แข่งคันไหนว้าวได้แข่งกับคันนี้หรอมาเลยมาเลยมาเลยพี่ไม่ได้หวั่นเลยไอ้น้องนี่พี่แบบเบิ้ลยางรอแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยผมว่าน่าจะยกล้อนะเนี่ยคันนี้ใช่ไหม เออได้อยู่ได้อยู่ทุกคนได้อยู่มา เจ๊พร้อมแล้วเจ๊ผมพร้อมแล้วปล่อยได้แล้วตอนนี้ two one let's go ไปแล้วครับจังหวะนี้ไม่ทันกูยกล้อใส่เลยแล้วกันนะตอนนี้กูยกล้อใส่เลยครับมาดีครับยกล้อใส่เลยครับเอาดิเอาดิเอาไหมเอาไหมเอาไหมดูดิโอ้โห ชิวๆทุกคนชิวๆเฮ้ยถ้ากูไม่ยกล้อเนี่ยกูว่ากูน่าจะแพ้แน่นอนนะเนี่ย <laughs> กูดูทรงแล้วถ้ากูไม่ยกล้อเนี่ยกูแพ้แน่นอนว่ะทุกคน <laughs> เออ โอเคไม่เป็นไรไปฮะเดี๋ยวเราไปแข่งอีกรอบนึงนะทุกคนนะอีกรอบนึงเนี่ยผมจะลองไม่ยกล้อดูนะว่ามันจะทันใครหรือเปล่านะผมว่าเรามาแจมดีกว่าทุกคนเออเดี๋ยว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 เรามาแจมกับรถสองคันนี้เลยดีกว่าเพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เราค่อนข้างเยอะอยู่ทุกคน โอเค มา เจ๊ผมพร้อมแล้วเจ๊ ผมขอแจมหน่อยละกันนะเจ๊นะเพราะว่าผมเนี่ยไปซื้อมาจากประเทศไทยนะทุกคน three two one let's go ไปแล้วผมจังหวะนี้ผมจะไม่ยกล้อนะทุกคนนะเอาดิเอาดิมามาได้ไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหคันนี้ได้ไหมคันนี้คันนี้โอ้โหไม่มีใครสู้เราเลยว่ะทุกคน ใช่ไหมเออไม่มีใครสู้เราเลยว่ะโอ้โห เค อาร์ คันนี้ก็เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะอันนี้แค่ไปแต่งมาแบบในร้านทั่วไปนะอันนี้ยังไม่ได้ไปโมเครื่องหรือว่าแบบยังไม่ได้ไปแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยนะทุกคนนะ มันยังแรงได้ขนาดนี้ทุกคนโอ้โหสุดยอดได้นะทุกคนสุดยอดสุดยอด แต่ผมอยากเจอกับรถหกล้อว่ะทุกคนนะผมอยากจะให้ท่านผู้ชมดูความแรงมันเลยรถคันนี้ผมผมเจอมาบ่อยไรชิบหายแม่งโคตรแรง เดี๋ยวเราลองมาท้าดูดิเราเราสามารถท้าได้นะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ผมอยากได้คันนี้ว่ะ ตึงโอเค เราท้าเรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นเราแค่รอคิวแค่นั้นเองทุกคน มาทุกคนถึงคิวแล้วละ น่าจะได้แข่งกับคันนี้นะเพราะว่าผมท้าไว้ละ ใช่ไหม คิดว่าน่าจะ ใช่ต้องใช่แน่ๆหรือเปล่าหรือว่าคันนั้นวะ ผมท้าคันนี้นะ เออน่าจะเป็นคันนั้นวะทุกคน ของมาได้ไงวะเนี่ย ท้าคันหกล้อนะเว้ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมาเลยมาเลยมาเลย three two one let's go โอ้โหมึงยกล้ออะไรขนาดนี้โอ้โห ไอ้ชิบหายมึงยกล้ออะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเกือบคว่ำไหมล่ะมึงเป็นไงล่ะยกล้อเอาตัวเองแบบความเร็วตกเลยทุกคน เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดสนามมันใหญ่มันยาวไกลกว่านี้ผมว่าน่าจะชนะนั่นนะคันนั้นนะผมหมายถึงคันนั้นนะน่าจะชนะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่โอ้โหคุณพี่ ถ้ามึงไม่ยกล้อเนี่ยมึงชนะกูแล้วเข้าใจไหมอีเจ๊ อันนี้มึงยกล้อเฉยๆนะเนี่ยนะทุกคนผมจะได้เจอใครเนี่ยผมอยากเจอคันนี้นะอันนี้เจ้าของรถใช่ไหม ไม่ใช่วะทุกคน อ๋อแล้วผม ไม่ผมไม่ได้เจอกี่วะ ใช่ไหม ผมเจอใครอ่ะ อยากเจอกับรถคันนี้อ่ะ อ่ะช่างมันแล้วกันมาเหอะ คันไหนก็มาวะ ผมไม่ได้แข่งกับมึงก็ไม่เป็นไรวะ แค่ขอได้แข่งกับใครสักคนก็ยังดีว่ะทุกคน เอ้ยทุกคนมาแล้วว่ะคันนี้ คันนี้น่าจะน่าจะแรงนะทุกคนนะดูจากทรงแล้วทุกคน น่าจะเอาเรื่องอยู่นะทุกคน โอเค มาเจ๊ผมพร้อมละ ผมพร้อมวัดแล้วทุกคน มาเบิ้ลเครื่องรอเลยทุกคนเบิ้ลเครื่องรอเลย เดี๋ยวเจ๊รีบปล่อยรีบปล่อยโอเคที่ two one ไปแล้วโอ้โหทุกคนมันออกก่อนทุกคนโอ้โหขี้โกงนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหทุกคนอะไรวะเนี่ยทำไมมันแรงขนาดนี้วะเดี๋ยว โอ้ my god อะไรวะเนี่ยแม่งโคตรแรงทุกคนกูจะเอาอะไรมาสู้มึงวะเนี่ยสิบสามวิอะทุกคน อะไรวะเนี่ย มึงแรงเกิน เฮ้ยทุกคนเดี๋ยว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 คันนี้คันนี้มาว่ะคันนี้มาว่ะ ขอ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 แจมขอแจมโอเคกันกูไปเลยแล้วกันดูฮะดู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 อะไรมันจะขนาดนั้นดูดิเห็นไหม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 ดูดูดูเอาดิดูเห็นไหมนั่นมันเร็วมากนะทุกคนนะผมบอกเลยใครมันจะไปทันมันอ่ะสิบสามวิอ่ะทุกคนคิดดูฮะ มันเร็วมากคันเนี้ย เออมันจะเร็วอะไรขนาดนี้วะเนี่ยหลบทางไปนะทุกคนโอ้โหแม่งกูตายด้วยเลยชิบหายเลย โอเคนะครับผมนะใครอยากได้รถคันนี้นะทุกคนนะก็สามารถไปดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปนี้ผมจะให้เลยนะทุกคนนะพร้อมกับเสียงนะทุกคนเสียงเนี่ยก็ลองติดต่อไปนะผมจะให้ลิงก์ Discord พี่แกไปเลยนะทุกคนนะเผื่อใครอยากได้นะฮะเอามาลงด้วยกันเนี่ยก็สามารถลงได้นะทุกคนนะนี่ไงมันยังแข่งกันอยู่เลยทุกคนก็ปล่อยให้มันแข่งไปฮะส่วนเราเนี่ยก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะทุกคนถ้าใครอยากได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์มาให้ก็สามารถไปลงไปเล่นได้นะทุกคนนะส่วนวิธีการลงเนี่ยมันก็ลงง่ายมากๆเลยนะทุกคนนะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรถ เค อาร์ ของคันนี้ด้วยนะทุกคนนะผมบอกไว้เลยว่าถ้าใครเอาคันนี้ไปเนี่ยไม่ผิดหวังแน่นอนฮะเออเพราะว่าของแต่งมันค่อนข้างดีมากๆเลยทุกคนมันคือแบบถึงมันไม่เยอะนะทุกคนนะแต่ว่ามันมันแปลกใหม่อะทุกคนเข้าใจไหมเออเอาแล้วใครเนี่ยแล้วมึงมาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ยแล้วกูต้องช่วยใคร เอออ๋อกูต้องช่วยคันนี้ใช่ไหม นี่กูยิงเลยเอาคุณตำรวจจัดการดิ เอาคุณตำรวจมึงอะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห ช้านะมึงนะ ปล่อยมันไปฮะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวรถต่อๆไปนะทุกคนนะผมมีรถอ้าวเหี้ยอะไรเนี่ย มึงให้กูบันทึกอะไรวะเนี่ย <laughs> เผื่อผมมีรถคันไหนมารีวิวอีกเนี่ยผมจะมาทำให้ท่านผู้ชมดูนะทุกคนนะแล้วก็เอามาแจกท่านผู้ชมเท่าที่แจกได้นะทุกคนนะตัวไหนที่แจกไม่ได้เนี่ยผมก็จะให้ท่านผู้ชมติดต่อไปกับเจ้าของรถเขานะทุกคนนะตัวไหนที่มันแจกได้เนี่ยผมก็จะให้ลิงก์ดาวน์โหลดแบบเหมือนคันนี้ไปเลยนะทุกคนนะตัวนี้เลยนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม see you again next video ฮะ